ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันพระหรือว่าภาษาบาลีสันสกฤตเขาเรียก วันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรม แต่เดิมตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็มีวันพวกนี้อยู่แล้ว เพราะว่าบรรดาศาสดาเจ้าลัทธิต่างๆ กำหนดให้สาวกของตนต้องฟังธรรมในวันขึ้นหรือแรมแปดค่ำและสิบห้าค่ำ แรมสิบสี่ค่ำ หรือแรมสิบห้าค่ำเป็นประจำ ตอนหลังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอนุโลมให้พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาและอุบาสกอุบาสิกามีวันฟังธรรมเช่นกัน คราวนี้ด้วยความที่สมัยก่อนมีการทำเครื่องหมายเอาไว้ในปฏิทินเป็นรูปพระ ชาวบ้านก็เลยเรียกกันง่ายๆว่าวันพระแต่เราต้องทำความเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงต้องเป็นวันขึ้นแรมแปดค่ำ ทำไมต้องเป็นวันขึ้นแรมสิบห้าค่ำ หรือว่าแรมสิบสี่ค่ำ พวกเรานี้ต้องเข้าใจว่าการมีชีวิตอยู่ของเราก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่ง คราวนี้เราเป็นส่วนเล็กนิดเดียวของธรรมชาติ เนื่องเพราะว่าแค่เปรียบกับโลกนี้ เราเองก็แค่เป็นเศษวัสดุชิ้นเล็กๆเท่านั้นแล้วถ้าเปรียบกับสุริยะจักรวาลหรือเปรียบกับดาราจักรทางช้างเผือก แล้วยิ่งไปถึงระดับเอกภพด้วย เราก็เป็นแค่เศษฝุ่นเท่านั้น ในเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เมื่อถึงเวลาธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย อย่างเช่นว่ามีข้างขึ้นข้างแรม มีตะวันขึ้น มีตะวันตก มีน้ำขึ้นน้ำลง โดยเฉพาะผู้หญิงจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือมีรอบเดือน ซึ่งก็เป็นไปตามจันทรคติ เพราะว่าดวงจันทร์อยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด ส่งผลกระทบมากที่สุด ก็คือทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงได้ คราวนี้น้ำขึ้นสูงสุดในวันขึ้นสิบห้าค่ำ และลงต่ำสุดในแรมสิบห้าค่ำ หรือถ้าเดือนขาดก็คือแรมสิบสี่ค่ำ ส่วนขึ้นหรือแรมแปดค่ำนั้นจะว่าไปแล้ว ผลกระทบก็มีแต่ว่าการแสดงออกของธรรมชาติก็คือน้ำทะเลไม่ชัดเจน โดยเป็นช่วงที่ของเหลวในร่างกายของเราโดนดึงให้เหวี่ยงไปข้างซ้ายหรือขวามากที่สุด ช่วงในสภาวะร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติเช่นนี้ ถ้าเราปล่อยตามบุญตามกรรม ก็จะเกิดการหงุดหงิดกลัดกลุ้มโดยไม่รู้ตัว บรรดาศาสดาเจ้าลัทธิต่างๆ ที่มีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติค่อนข้างมากจึงกำหนดให้สาวกของตนฟังธรรมในวันที่ร่างกายเกิดผลกระทบจากธรรมชาติสูงสุด คำว่าฟังธรรมในที่นี้ก็คือถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยเพื่อที่ให้กำลังใจมั่นคงจะได้ไม่สงสัยวุ่นวายหรือหงุดหงิดกลัดกลุ้มไปกับสภาพความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินั้นๆดังนั้นหากว่าอยู่ๆมีใครถามว่าทำไมวันพระถึงต้องเป็นขึ้นหรือแรมแปดค่ำทำไมถึงต้องเป็นแรมสิบห้าค่ำหรือว่าแรมสิบสี่ค่ำถ้าเดือนขาดก็เพื่อป้องกันผลการกระทบจากธรรมชาติเราทั้งหลายที่มีการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาจนมั่นคงแล้วผลกระทบจะมีน้อยมากแต่ว่าท่านทั้งหลายที่ไม่ได้ปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิปัญญากำลังใจไม่มั่นคงก็จะมีผลกระทบมากหงุดหงิดกลัดกลุ้มขี้โกรธโดยไม่รู้ตัวเหล่านี้เป็นต้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นคนแก่หรือคนป่วยจะมีผลกระทบมากเป็นพิเศษคนป่วยบางคนพอเริ่มตกค่ำก็เริ่มไม่นอนแล้วบางทีก็ฟุ้งซ่านอยู่ทั้งคืนบ่นลูกบ่นหลานด่าคนนู้นบ่นคนนี้รอจนกระทั่งสว่างถึงจะนอนได้ก็เพราะมีผลกระทบจากกลางคืนกลางวันที่สภาพต่างกันถ้าหากว่าเป็นจีนก็จะบอกว่าช่วงกลางคืนธาตุหยินรุนแรงเกิดผลกระทบกับธาตุหยางในร่างกายของคนบุคคลที่มีความไวต่อสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดความรู้สึกหรือว่าเกิดอาการต่างๆขึ้นมาได้ อาตมาภาพเคยเฝ้าคนไข้หลายคนอาการมักจะกำเริบตอนกลางคืนถ้าเราเข้าใจธรรมชาติก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติตรงจุดนี้ถึงเวลาอาจจะกลุ้มอาจจะโกรธอาจจะขัดใจไปเลยว่าทำไมป่วยแล้วก็ไม่รู้จักนอนทำให้เราต้องทางตาคอยดูแลไปทั้งคืนก็เพราะผลกระทบจากธรรมชาติตรงจุดนี้ที่เราเองไม่ค่อยเข้าใจ ในด้านไสยศาสตร์นั้นข้างขึ้นข้างแรมก็ดีหรือว่าวันเสาร์วันอังคารก็ตามมีผลมากบรรดาหมอไสยศาสตร์ต่างๆก็มักจะอาศัยวาระทั้งหลายเหล่านี้เสกของบ้างปล่อยของบ้างเราต้องเข้าใจว่าหมอไสยศาสตร์นั้นศึกษาเรื่องไสยศาสตร์มาเป็นของร้อนถึงเวลาก็ต้องมีการปล่อยออกไปเป็นระยะไม่เช่นนั้นบางทีกินตัวเองคำว่ากินตัวเองในที่นี้ก็คือเกิดโทษกับตนเองแต่คราวนี้พอปล่อยออกไปแล้วก็ไปเดือดร้อนคนอื่นแทน โบราณจึงได้เตือนนักเตือนหนาว่ากลางค่ำกลางคืนถ้าได้ยินเสียงแปลกๆอย่าไปขานรับหรือว่าอย่าไปทักบางทีก็เหมือนกับเสียงคนขว้างข้างฝาดังปึงปังขึ้นมาบางทีก็มีเสียงกราวเหมือนใครโปรยกรวดโปรยทรายลงหลังคาเป็นต้นอาตมาภาพเองได้รับคำสอนไม่ให้ทักเวลาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็ก อีกส่วนหนึ่งก็คือ สมัยก่อนผู้ใหญ่จะบอกอยู่เสมอว่า วันโกนวันพระต้องระวังให้ดี โดยเฉพาะช่วงกลางคืน หลังตะวันตกดินไปแล้ว เพราะว่าพญายมจะปล่อยผี ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าโบราณรู้จริง แต่ความจริงแล้วพญายมท่านไม่ได้ปล่อยผี เป็นเรื่องปกติของผีอยู่แล้ว ที่พอถึงวันศีลวันทาน ก็คือวันโกนวันพระ ก็หวังว่าญาติพี่น้องของตนจะทำบุญทำทานไปให้ เมื่อได้รับอนุญาตจากพญายมราช ก็กลับไปหาญาติพี่น้องตัวเอง เพื่อที่จะรอบุญ ถ้าหากว่าญาติพี่น้องทำบุญให้ โมทนาบุญได้ บางทีก็พ้นจากสภาพ ซึ่งรอการตัดสินจากพญายมราชไปเลย ก็ไม่ต้องทำให้ท่านเหนื่อยยาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ไปแล้วเสียเวลาเปล่า ญาติพี่น้องตนเอง นอกจากไม่ทำบุญสุนทานแล้ว บางทีก็ยังละเมิดศีลเป็นปกติ ก็ต้องสมสารกลับไปหาพระยายมราชท่านอีก คนเราพอตายแล้วฉลาดทุกคน รู้ว่าตรงจุดนั้นสามารถช่วยตนเองได้ เพราะว่าพระยายมราชไม่ได้มีหน้าที่เอาใครลงนรก แต่ท่านพยายามช่วยอย่างที่สุดที่จะไม่ให้คนลงนรก สอบสวนอย่างละเอียดละออมาก แม้กระทั่งบุญเล็กๆน้อยๆ ว่าเคยทำอะไรไว้บ้าง ถ้านึกถึงความดีได้ แม้แต่นิดเดียว ท่านจะให้รับผลบุญนั้นก่อน หมดบุญเมื่อไหร่ ค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้านึกไม่ออกจริงๆ ท่านก็ต้องทำใจอุเบกขา ปล่อยให้รับโทษไปตามโทสานุโทษที่ตนเองได้กระทำมา ดังนั้นการปฏิบัติตามสายของหลวงปู่ปาน วัดบางนมโค หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง ท่านแนะนำว่าถึงเวลาทำบุญแล้ว ให้อ้างถึงพระยายมราช ให้เป็นสักขีพยานในงานบุญนั้นด้วย ถ้าหากว่าไม่ได้ขอให้ท่านเป็นสักขีพยาน ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกกล่าว แต่ถ้าเคยให้เป็นสักขีพยาน เมื่อท่านสอบสวนจนถึงที่สุดแล้ว เรานึกถึงความดีไม่ได้ ท่านก็จะประกาศในที่ประชุมตรงนั้น ว่าบุคคลผู้นี้ วันนั้น เดือนนั้น ปีนั้น เคยทำความดีอะไรไว้ และขอให้ท่านเป็นพยาน ท่านจึงขอนำมาบอกกล่าวไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ผู้นั้นไปรับผลบุญของตนเองก่อน ถ้าไม่รู้จักต่อบุญตนเอง หมดบุญเมื่อไหร่แล้ว ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ตรงจุดนี้ทำให้พวกเราต้องทำความเข้าใจใหม่อยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือที่บอกว่าวันพระ พระยายมปล่อยผี ขอยืนยันว่าท่านไม่ได้ปล่อยผี แต่ท่านอนุญาตให้บรรดาบุคคลที่ตายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ผ่านการตัดสิน ให้ไปโมทนาบุญที่ญาติพี่น้องตนเองทำเอาไว้ หรือถ้าหลงเปะปะมาถึงวัดท่าขนุนก็สบายไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่พออุทิศส่วนกุศลก็จะให้แด่ญาติตนเอง แต่ว่าทางวัดท่าขนุนของเราก็สืบเอาความรู้มาจากหลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็คืออุทิศบุญกุศลให้ทั้งผู้ที่เป็นญาติและไม่ใช่ญาติ ทำให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีโอกาสในการโมทนาบุญ ในเมื่อได้รับบุญแล้วไปสู่สุคติ พญายมราชเองก็ไม่ต้องเหนื่อย อีกส่วนหนึ่งก็คือ พระยายมราชไม่ได้มีหน้าที่นำคนลงนรก แต่คอยป้องกันไม่ให้คนลงนรก บุคคลใดก็ตาม ถ้าหากว่าทำความดีความชั่วมาก้ำกึ่งกันอยู่ ไม่สามารถที่จะขึ้นบนโดยตรง หรือลงล่างโดยตรงได้ ก็จะต้องผ่านการตัดสินของพระยายมราช ถ้าหากว่าโดนนำตัวไปตำหนักพระยายมราช ขอให้รู้ว่าโอกาสรอดมีเกินครึ่งหนึ่ง ยิ่งถ้าหากว่าเคยอ้างให้ท่านเป็นสักขีพยานในการทำบุญ โอกาสรอดมีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงส่วนนี้จึงขอทำความเข้าใจกับทุกคนว่า ถึงเวลาที่เราต้องสร้างบุญกุศลอะไรก็ตาม อุทิศให้แก่พรหม เทวดา ครูบาอาจารย์ ตลอดจนทั้งพระยายมราชด้วย และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นสักขีพยานให้ว่าเราได้ทำบุญกุศลประการนี้ ถือว่าเป็นการประกันความเสี่ยงอย่างหนึ่ง เมื่อถึงเวลาฉุกเฉินขึ้นมา จะได้มีผู้คอยช่วยเหลืออ้างอิงให้แก่พวกเราได้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ